สวัสดีค่ะ เจอกันกับแต้วอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เอ่อ หลังจากที่หย่าแล้วเนี่ย เรื่องหย่าไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นหรอกค่ะ แต่ว่า ถ้ามันอยู่กันไม่ได้มันก็จำเป็นต้องหย่าใช่ไหม แล้วคนมีลูกด้วยนะเราก็หย่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าทรมานจิตใจกันมากเนาะ โอเค เราก็จะมาคุยกันเรื่องดีกว่าว่าเออเราต้องใส่เงินเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดลูกไม่ได้อยู่กับเรา ไปอยู่กับพ่อเขาเนี่ย ถ้าเกิดแบบว่าเออเรียกร้องมาแล้วเราไม่มีเงินพอที่จะเเลี้ยงดูเขา บางทีอ่ะศาลก็ตัดสินให้ลูกไปอยู่กับพ่อได้นะคะ อันนี้ต้องระวังนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะหย่ากับสามีนะคะ การงานของคุณต้องพร้อมด้วย คุณต้องมีงานทำนะ อันนี้เตือนสาวไทยนิดนึงนะคะ ว่าคุณต้องทำงานนะ ถ้าเกิดแบบว่าคุณ อาจจะมีคนไทยหลายคนที่แบบว่า ได้สามีรวยเนี่ยค่ะ แล้วก็สามีบอกว่าเธอไม่ต้องไปทำงานที่ไหนหรอก เราก็เอ่อมาอยู่กับฉัน อันเนี้ยลำบากเลยค่ะ ตอนจะหย่า ถ้าคุณอยากคิดอยากจะหย่าแล้วอยู่กับแฟนคุณไม่ได้นะคะเอ่อฝรั่งเขามันไม่ดีทุกคนเสมอไปนะ อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณต้องถีบตัวเองนะคะ คุณต้องหางานทำ สู้ๆค่ะ นะ โอเคค่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่า อืม เออเราจะจ่ายเท่าไหร่เนาะ ถ้าเกิดลูกไม่ได้อยู่กับเรา หรือว่าเออลูกไปอยู่กับแฟน หรืออาจจะกลับกัน ลูกเราอาจจะได้ลูกมา เพราะว่าลูกเราเรายังเล็ก อันนี้คือศาลตัดสินถ้าลูกเล็กนะคะ จะให้อยู่กับเรานะคะ อันนี้แต่ต้องขึ้นอยู่กับความพร้อมของการเงินของเราด้วยนะ อันนี้คนไทยต้องระวังนิดนึงนะ เออถ้าเกิดลูกอยู่กับเราเนี่ย เออถ้าเกิดลูกอยู่กับเราแล้วไม่ได้อยู่กับแฟน นะ แฟนต้องจ่ายเท่าไหร่ แต่พูดถึงถ้ากรณีถ้าเกิดลูกไม่อยู่กับแฟนนะคะ ลูกไปอยู่กับแฟน แต้วคนหนึ่งอะค่ะที่ลูกอายุสิบหกแล้ว เมื่อก่อนลูกอยู่กับแต้วค่ะ แฟนแต้วต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้แต้วนะคะ คือตอนนั้นก็คือสามร้อยเจ็ดสิบห้ายูโร เพราะขึ้นอยู่กับ เงินเดือนของเขาด้วยนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเงินเดือนของเขาด้วย แล้วตอนนี้พอแต้ว ย้ายมาอยู่กับแฟนใหม่นะคะ แต่ลูกแต้วยังไม่จบโรงเรียน แต้วก็เลยให้เขาอยู่กับพ่อเขา ก่อน แล้วก็ถ้าเขาจบโรงเรียนแล้วค่อยมาหาแต้วอือฮึ แต่ทีนี้แต้วก็คือต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้แฟนนะคะ แฟนเก่านั่นเองนะ ก็โอเค มาเริ่มกันเลยค่ะ ทันเทศ <laughs> หนึ่งปีเอ้หนึ่งขวบถึงหกเอ่อหนึ่งหนึ่งขวบถึงหกปีนะคะเด็กหนึ่งขวบถึงหกปีนะคะเราต้องจ่ายเป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยหกสิบยูโร เอ๊ะทำไมบางคนเขาบอกว่าเออทำไมมันน้อยจังอะ เออเพราะว่าเด็กช่วงนี้เขายังไม่ต้องการที่จะซื้ออะไรมากไงคะ เขายังไม่ต้องการเสื้อผ้าเขายังยังต้องการที่เอ่อแม่ยังดูแลเขาได้อยู่เพราะว่าแม่ยังได้เงินเด็กอยู่นะคะถึงจุดนี้เขาก็เลยแบบว่าโอเคถูไทยกันได้เนาะ แล้ว ข้อที่สองนะคะเด็กตั้งแต่เจ็ดขวบจนถึงสิบสองปี จะเนี่ยค่ะจะอยู่ที่สองร้อยสิบสองออยนะ สองร้อยสิบสองออย เอ่อทั้งเอ่อหกขวบถึงสิบสองปี เอ่อตอนที่เต้าหย่านะลูกเต้าสามารถได้ลูกมาอยู่กับเต้าเพราะว่าลูกเอ่อช่วงนั้นเต้าหย่าปุ๊บนะเต้าก็ทำงานเลยนะ อันนี้สำหรับคนไทยนะคะถ้าคิดจะหย่าหางานทำเลยค่ะ ช่วงช่วงที่กำลังรอกันหย่าเพราะว่าถ้าเกิดเขาเว้นระยะกันหย่าอยู่ที่หนึ่งปีเนี่ย คุณหางานทำเลยค่ะการทำเพื่อจะได้การครอบครองและดูแลลูกมานะคะเออฮะอันนี้แนะนำสาวไทยนิดนึง แล้วก็ข้อที่สามนะคะก็คือสิบสามปี ถึงสิบแปด นะคะ เราสามารถใส่จ่าย Unterhalt ให้ลูกถึงสิบแปดปีนะ ก็จะสูงมาหน่อยนะคะก็จะเป็นสองร้อยแปดเออสองร้อยแปดสิบสองบาทเออสองออย <laughs> พูดผิดเออสองร้อยแปดสิบสองออยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นชื่นว่าต้องมีจำนวนเงินเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็คือถ้ายูโรก็คือสามารถ กลับไป หาดอลลาร์ได้ค่ะก็คือสามารถเรทในทางเอาดอลลาร์ได้นะคะทุกประเทศมีเงินค่าเลี้ยงดูของเด็กนะคะแถบแถบยุโรปนะ แถบยุโรปและฝั่งอเมริกาด้วยนะคะคุณต้องศึกษาตรงนี้ด้วยเนาะถ้าเกิดจะพยา โอเคค่ะหวังว่าที่เราพูดมาไม่ ได้ความรู้มากก็น้อยเนาะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์จาก สำหรับคนไทยนะคะที่ต้องการจะหย่าจากสามีแล้วไม่รู้ข้อมูลทางด้านนี้นะคะเราไม่รู้จะไปทางไหนดีเนาะ โอเคค่ะคลิปหน้านะคะเต้าจะมาพูดเรื่องถ้าเกิดถูกฝรั่งทำร้ายเนี่ย หลายคนผู้หญิงไทยหลายคนที่ถูกฝรั่งทำร้ายนะ แล้วไม่ว่าทางด้านจิตใจหรือว่าทางร่างกาย เราจะทำยังไงเพื่อไม่ให้เสียเปรียบฝรั่งนะคะมีคนไทยหลายคนที่เนี่ย หลายคนผู้หญิงไทยหลายคนที่ถูกฝรั่งทำร้ายนะ แล้วไม่ว่าทางด้านจิตใจหรือว่าทางร่างกาย เราจะทำยังไงเพื่อไม่ให้เสียเปรียบฝรั่งนะคะมีคนไทยหลายคนที่เสียเปรียบฝรั่งมาเยอะแล้วนะ